สวัสดีครับ วันนี้ทีเด็ดขุนพลรายงานสกอร์จะมารายงานของค่ำคืนวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมา โดยคู่แรกแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างเชลซีพบกับไบรตัน เจ้าบ้านเชลซีหรือสิงห์บลูทำได้แค่ประคองไม่ให้เสียประตูเสมอไป0-0 ต่อมาเป็นศึกแห่งบุนเดสลีการะหว่างบาเยิร์นมิวนิกพบกับเลเวอร์คูเซนเจ้าบ้านบาเยิร์นโชว์ฟอร์มร้อนแรงเอาชนะในบ้านไป2-0 ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ทีเด็ดขุนพลด้วยนะครับหรือถ้าอยากดูการวิเคราะห์ของทีมต่างๆฝากติดตามทีเด็ดเบอร์ 8 ด้วยนะครับ